น้องคือปั๊มหายใจ ใช่ไหม น้องกินผม
ปล่อยให้น้องกินไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในรายการ
วาบีวอล์ก
เรามากันแค่2คนนะคะ
ใช่ไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยทั้งนั้นจริงๆ
ไม่มีใครมาเราไม่ได้ปิดใครไว้ข้างหลังไม่มี
ไม่ได้ปิดเลยจริงๆว่าไม่มีใครมาแทมใช่ต่อเฮ้ยไม่ใช่
ใช่ไหมต่อ
ครับผม
เรา มีน้องใหม่คนหนึ่งก็คือน้องต่อนะครับ
วันนี้เราจะพาคนเจียงใหม่มาเที่ยวที่
เรามาที่ People Park ตอนนี้
เอ้ยไหนไม่ได้พาไปเดินไปดู
อ่า
นี่ Little Zoo Cafe อยู่
ที่นี่ทุกคนอาจจะแบบว่ามันจะแปลกใหม่ยังไงก็เป็นคาเฟ่หมาคาเฟ่แมวปกติไม่ใช่ครับ
อ่ะเอา
อืมแต่มันมีตัวอื่นไม่ใช่เหรอพี่
มันคือมีอะไรบ้าง
อ่าไม่รู้พี่ยังไม่ได้เข้าไป
เอ้ย
เออ
เราต้องศึกษาข้อมูลมาดี
เนี่ย
พี่จะพาผมมาเที่ยวไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออว่ะนี่ไงเราก็ไม่รู้เลยต้องเข้าไปดูกันก่อน
อ่า
ใช่สัตว์ที่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่หมา มันไม่ได้มีแค่แมว มันมีสัตว์อะไรที่มันแบบ exotic เยอะเยอะมากเลยที่เราสามารถที่จะมาเล่นกับน้องๆได้
อ่ะ
แต่ที่เนี่ยมันจะมีเวลาเนาะมันก็จะมีเวลาที่น้องพักอะไร
ใช่ เออ
อ่
อย่างนี้
เสียงหายเลย
า
ค่าเข้าชมต่อคนนะ
อ่ะ
390 บาทครับผม
ว่ามีแบบอะไรแถมด้วยไม่ใช่เหรอพี่อ่า
คะ
ทำไมรู้อ่ะ
ฮะ
ทำไมรู้อ่ะ
ผมก็แบบลองดูก่อนในเพจมีอะไรบ้างติดตามเพจเขาไงครับเออ
อ๋อน้องทำกันบ้าน
ไป
เราไปดูข้างในดีกว่าฮะ
แล้วมีตุ๊กตาแถมด้วยไปดูนะ
ใช่ เอาละครับผมเข้ามาก็ทุกคนก็จะมาแบบจ่ายตังค์กันตรงนี้เนาะเราก็จะได้นี่เป็นของแถม
ใครอยากได้ตัวไหนก็หยิบเอาเลย
ใช่ไหมแซมมี่ อันนี้คือที่วางโทรศัพท์นะฮะ
มีที่วางโทรศัพท์
เครื่องดื่มสั่งได้หนึ่ง
ใช่ต่อหนึ่งคนเนาะ 390 บาทก็ต่อหนึ่งคนเลย
ใช่
แล้วก็ช่วงโควิดนะพี่เขาจะแจกถุงเท้ากับถุงมือป้องกันทั้งตัวเราแล้วก็ป้องกันน้องๆด้วย
ใช่นี่นะฮะ
ใช่ไหม แล้วเราก็อย่าลืมใส่
เฟชชิล
เฟซชิลว่า
แมสก็ได้
จะใส่แมส
ใดๆด้วยนะคะไปไหมไปดีกว่า
อ่ะไปดูน้องๆข้างในกันดีกว่าว่าน้องๆจะเป็นยังไงกัน
มา ที่นี่คือโซนแรกนะคะ
ใช่นี่คือโซนแรกที่เราเข้ามาเลยนะครับผมจริงๆรอบๆก็คือมีสัตว์เยอะมากๆสิ่งที่เราจะต้องเข้ามาในเนี้ยในช่วงโควิดเนาะ
อ่า
เราก็ต้องแบบว่า save น้องๆหน่อย save น้องๆด้วยการใส่ถุงมือแล้วก็เปลี่ยนถุงเท้านะครับผม
อันดับแรก
ครับ
ไม่มีป้ายเขียนไว้เลย
<laughs> ว่าเป็นตัวอะไร
ว่าจะรู้ไหม ว่ามันคืออะไรนี่กระต่ายอีกมันเอ้ยไม่ใช่มึง
อัน
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรนะ
ชินชิล่า
หน้ามันเครียดเลย
ชินชิล่า ตอนกลางคืนจะมีรถฟักทองมารับนะ
เพราะว่าอะไร
อันนั้นซินเดอเรลล่าเฮ้ย
มึงคิดไม่ทัน คนเรามีความรู้เราจะมาบอก
อ่ะ
อันนี้คือหนูตัวนี้เห็นไหมฮะจริงๆมันคือพันธุ์เดียวกันแต่ว่าตัวนี้ที่มันไม่มีขนนะเขาเรียกว่าหนูฮิปโปที่มันไม่มีขนเพราะว่ามันเกี่ยวกับ DNA ของมันทำให้ขนไม่ขึ้นแล้วมันก็รูปร่างคล้ายฮิปโปใช่ไหมพี่โอเคพี่เขาไม่ตอบ ใช่ไหมครับ เห็นไหม ดูมีความรู้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโซนน้องของคอกี้นะครับผมเข้า
ขาสั้นจัง
เหมือน
ตัวนี้ที่แบบที่ twerk ได้ป่ะคะ
มึงมัน twerk เลย มัน twerk ได้มีทั้งหมดกี่ตัวครับตัวเนี้ย
มีกี่ตัวใช่
ป๊อกกี้เหรอครับ
พอกี่
นับคร่าวๆก็อยู่ประมาณ20 กับ 30อะครับ
โอ้ อ๋อมีข้างในอีก
20 กว่าๆ
ใช่เยอะ
ใช่ครับมีข้างใน
อุ้ย
แบ่งโซนเพราะว่าแบบจะมีตัวผู้อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับตัวผู้ก็คือตัวผู้แบบเขาแบบจะหวงถิ่นเขาส่วนตัวเมียอยู่ข้างในก็คือเข้าออกได้หมดเลยแค่แบบไม่ให้ห้องว่างเฉยๆให้แรคคูนไม่เหงาครับให้อยู่แบบเป็นเพื่อนแรคคูนข้างใน
ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อมีแรคคูนด้วย
ใช่ครับ
เพื่อนแล้ว
จริงที่นี่มีสัตว์ที่แปลกที่สุดคือแบบ
ตัวติดส่วนมากก็เป็น fox raccoon เนี่ยก็เป็น วานาบีครับผม
meerkat ไอที่มันยืดคอปะ
ที่อยู่ในนั่นไง
แล้วคิง
อาปูนามาชาชาเดียวกัน
ซิมบ้า
ใช่ครับคนละ Lion King
ต้องปั๊มหายใจ มัน ขึ้นมาครับ
ไปไหน
ข้างในก็คือจะเป็นสัตว์ exotic อีกหนึ่งตัวคือแรคคูน
ไม่เอาแล้ว
ก็ตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นกับน้องแรคคูนแต่พี่เขาบอกว่าให้ถอดถุงมือก่อนน้องจะขโมยถุงมือไปเล่นใช่
อ่ะ เอาไหม
ไม่ใช่ไอ้นี่มือไวมากเลยนะอยากจับอ่ะจะกลัว
เอา ได้
เขาบอกว่าแรคคูนจะชอบแค่แบบว่าเขย่าตูดใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าอะไรอ่ะน้องชอบ twerk กับมึง
โอ้ยมือนิ่มมาก
ใช่ไหม
ลองอุ้มได้ไหมคะ โอ๊ยอุ้มได้ถ้าอุ้มไหวนะ เอาเลย
แทมอนอุ้มน้องอุ้มได้
อุ้มได้
กลัวแล้ว อุ้มฝั่งไหน แล้วน้องอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
น่ารักอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาเล่นแล้ว
ขโมยขโมย ขอโทษน่าซื้อไปอยู่บ้านเหมือนกันนะ
จะได้
ใครมาห้องก็คือแบบคว้าไปเลยกำไรหน่อยกระเป๋าตังค์หน่อยอะไรอย่างงี้คุณตัวหนักมากเลยอ่ะเหมือนเด็กหนึ่งคนอ่ะแบบหนักหนักเลย
อันนี้ขอลองอุ้มได้ไหม
หนักอยู่
ต้องอุ้มทางอย่างเดียว
ชอบ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ย ยืมไปบ้านได้ไหมฮะ
เออ เหมือนเลี้ยงเด็กเลยอ่ะ
เออใช่เหมือนเด็กน่ารักอุ้ยน้องเกาน่ารักจังเลยอ่ะ น้องเกาแบบ ต่อไปเราจะไป ดูน้อง meerkat กัน
สิงโต
นะครับ
ครับผม
นี่คือน้อง meerkat
อุ้ยไม่เราเพิ่งรู้แรก
ดู หน้าน้องดูหน้าน้องทุกคน
ต่อไป
อะไร
รองเท้าแตะนะ
ฮะ ปกติอุ้มก็อุ้มอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้ผมอุ้มบิดใช่ไหมครับ
ดูหน้าน้องดิหน้าน้องแบบอะไร
เฉียวเฉียวไงไม่รู้
เออ
ดูเหวี่ยงอ่ะ
บอกแล้วกูบอกแล้วกูขอบอกขอถ่าย vlog แป๊บหนึ่งนะบอกผมเปิด
เออโอเค
รู้เรื่อง
แน่น
แน่นๆถ้าไม่แน่นเขาจะถีบออก
ๆว้า
อ๋อแต่เขาบอกว่าต่อให้น้องจะแบบวิ่งเล่นซุกซนแค่ไหนถ้าจับมาน้องก็จะแบบ
นิ่ง
หงอยปะ
ใช่คนนี้ชื่อลูกชายครับ
รู้ได้ไงเนี่ยมึงศึกษาเยอะเนี่ย
ลูกชาย
ใช่
7 ปีแล้ว
ดูมีความรู้ปะน้องมากเลยอ่ะ
เปล่าถามพี่เขาก่อนเข้ามา
ใช่กูรู้ได้ไง
นี่ลูก
เพราะตามธรรมชาติพวกนี้เขาเป็นแค่เหยื่อ
อ๋อไปแค่เหยื่อแล้วครับ
ใช่ครับธรรมชาติก็โดนอย่างเงี้ยอาจจะโดนเหยี่ยวกินอย่างเงี้ยบินมาโฉบทีหลังไป
อุ้ย ฮะ
เหยี่ยวพวกหมาไฮยีน่าพวกอะไรเงี้ยกินเขาเยอะ
เฮ้
เชี่ย
ตาม
ย
น่าสงสาร
ธรรมชาติ
เฮ้ยน่ารักนะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
กัมมี่
ถ้าเกิดจะจับน้องคือเราต้องไหวปะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีอะไร
ว้า
เร็ว
ขอโทษ
นี่น้องกิน ผมจะมีน้องกินผมมึงจะมีน้องกินผมอุ้ยกัดขาดเลยมึง
เอ้า ปล่อยให้น้องกินไปปล่อยให้น้องกินไป
ไม่ได้
มึงอย่าทำอะไรให้ผมกู
กิน
ไปแล้ว
เรียบร้อยนะเคี้ยวใหญ่เลย
ได้ยังไงปล่อยให้น้องกินไป
ปล่อยให้น้องกินไป
มึงผมกูสไลด์ไม่ไหวแล้วมั้ง เป็นรากไซแล้วมั้งจริงปะเนี่ย
จริง
จริงปะพี่
เฮ้ยน้องกิน
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
งับ
มึงเอา
แล้วลุกมึงลุก
กูไม่เอาแล้วออกไปจากตรงนี้
กินก่อนกินก่อนไปเยอะ
ที่นี่ก็มีสัตว์ exotic เยอะเหมือนกันที่ถ้าเกิดใครอยากจะมาเล่นกับน้องเนาะก็มาเล่นที่นี่ได้แต่จริงๆอ่ะที่เนี่ยมันเป็นคาเฟ่มันมีแบบน้ำมีของหวานมีอะไร everything เยอะแยะเลยสมมติว่า
ใช่ ใช่
เราเล่นกับน้องเสร็จปุ๊บเราไปกินน้ำแล้วเรากลับเข้ามาเล่นใหม่ก็ได้
ใช่แล้วก็มีอาหารขายด้วยแบบผัดกะเพราชิวาว่า
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ดีอ่ะก็ไปดูบรรยากาศร้านแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
อ่ะสำหรับใครที่อยากมาคาเฟ่มาเจอน้องๆสัตว์แปลกๆที่เราพากันมาเจอนะคะก็
อ่า
ใช่
สามารถมาได้ที่
Little Zoo นะครับ
เอ้ยนึกว่าจะนิ่งนะเมื่อกี้ ที่นี่คือ Little Zoo เนาะมันก็จะมีตารางบอกแหละว่าช่วงเวลาไหนเวลานี้เราจะเข้าได้ถึงเท่านี้อะไรเงี้ยก็ติดตามได้ที่เพจ Little Zoo นะครับถ้าใครอยากจะมาเล่นกับน้องๆ
ใช่
แล้วก็อยากรู้ว่าวันนี้ประทับใจสัตว์อะไรกันไปบ้าง
อ่ะ
อ่ะนี่เลยมีประทับใจหนึ่งเลยคือน้องจิงโจ้แคะ
เอาแซมก่อน เพราะว่า
เพราะว่าเด็กผมกู ทำไม่ลืม
<laughs> จะไม่ลืมเลยเหรอ
น้องน่ารักแล้วก็แบบว่าได้จับหลังน้องไปทีหนึ่งแค่นั้นพอ
หนึ่งที
ใช่แค่อยากรู้ว่าให้ได้จับสักครั้งในชีวิตเคยจับหลังจิงโจ้แคะแล้วนะแล้วก็แดกหมูไปแล้ว
ต่อ
ตัวผมนะครับก็คือส่วนตัวจะชอบก็คือว่าตัวเหมือนขนมโมจิอะที่แบบมันนิ่มแบบ
มันยุ่ยๆอ่ะ
นิ่มมากแล้วก็เขาเรียกว่าไงดีอะน้องเล่นด้วย
น้องขี้เล่นนะจริงน้องขี้เล่น
แต่น้องจะหิวตลอดเวลา
น้องหิวตลอดเวลาจริงหิวตลอดเวลา
พี่อะ
สำหรับพี่ชอบ Fennec Fox มันน่ารักอ่ะมันน่ารักมากแต่น้องจะเป็นคนขี้อายน้องจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเล่นกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ด้วยสัญชาตญาณน้องต้องหลบ
ใช่ด้วยสัญชาตญาณน้องทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยน่าสงสารอ่ะมันแบบมันน่าเล่นน่าทนุถนอมอ่ะก็เลยชอบก็ใครที่อยากมาก็มานะครับผมน่ารักมาก
เป็น <laughs> ค่ะฝากมาเล่นกับน้องๆน้องเพราะว่าแบบว่า
เดี๋ยวน้องเหงา
น้องๆน้องเหงาเนี่ยดูดิอยากเล่นด้วยมากเลยเดินหนีเนี่ย
ใช่ แล้ว เดินหนีหมดเลย
เดี๋ยวนี้อยากเล่นเนี่ยอยากเล่นด้วยนอนเล่นนอนไปแล้วเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากให้ทำอะไรแปลกกว่านี้แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างละกัน
อ่า
อยากให้เราไปถึงที่แอฟริกาใต้แล้วก็ไปเล่นกับสิงโต
แล้วก็แบบอยากให้จิงโจ้จริงๆผมแซมมี่อีกอะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่เอาแล้ว
บอกได้
ต่อพูดอะไบ้าง
ฮะ
เออที่สำคัญอะไร
ลาดิ
ก็ฝากรายการ Wabi Vlog ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ
เออ
ไปแล้วครับ
แล้วก็ค่ะ
บ๊ายบายไอ้น้องกิ้ง
มานี่
อะไร